ตอนที่เรากินส้ม เราไม่ได้กินมันอย่างมีสติเต็มเปี่ยม สำหรับเราส้มคือความไม่จริง หากส้มคือความไม่จริง คนที่กินก็คือความไม่จริงด้วย เรากินมันตอนไร้จิตสำนึก ถ้าเรากิน อย่างมีสติก็หมายความว่า ด้วยการมีสติ ที่ครบถ้วนเราได้สร้างความสัมพันธ์ กับส้มผลนี้แล้ว
ทำไมล่ะ
นั่นเป็นเพราะว่าเรา ไม่ได้จดจ่อกับการกินส้ม จิตของเรา วิ่งอยู่หลัง ความคิดที่อยู่ในจิตใจมากมาย พะวงเรื่องอนาคต เสียใจเรื่องอดีต ถ้าทุกอย่างเกิดขึ้นในตอนนี้ งั้นส้มผลนี้ก็คุ้มค่า และพวกเจ้าก็เช่นกัน พวกเจ้า จะเป็นความจริง ถ้าคนคนหนึ่งตื่นแล้ว เขาจะเห็นทุกอย่างในส้มผลนี้ ที่คนที่ยังไม่ตื่นไม่มีทางเห็น คนที่ตื่นแล้ว จะเห็นต้นไม้ ตอนที่มันเติบโต ในฤดูใบไม้ผลิ เขาจะเห็นดอกไม้บานบนต้น เขาจะเห็นแสงแดด ช่วยให้ต้นไม้โต เขาจะเห็นสายฝนช่วยหล่อเลี้ยงมัน ธรรมชาติทั้งหมดมารวมอยู่ด้วยกัน
มันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่า ทำไมเราถึงไม่เข้าใจนะ
ไม่จำเป็นต้องเข้าใจหรอก แต่จงมองจากใจของตัวเอง มีความเหมือนกัน ระหว่างส้มกับชีวิตเรา บอกข้าสิ ว่าส้มผลนี้มีกี่กลีบ มันก็เหมือนกับ1 วันมี 24 ชั่วโมง จงอยู่กับ ทั้ง 24 ชั่วโมงอย่างมีสติ เหมือนกับ การคั้นน้ำออกจากส้มทีละกลีบทีละกลีบ จงอยู่กับทุกขณะของชีวิต อย่างมีสติ จงอย่าอยู่กับอดีต อย่าเพ้อฝัน ถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จงอยู่กับปัจจุบัน หากใช้ชีวิตแบบนี้ได้ เจ้าจะพัฒนาความรู้ เรื่องของตัวเองและคนอื่นๆที่เราถือว่าแตกต่างจากเรา หากเราได้รับความรู้ ความเมตตา และความรัก มันจะเป็นประสบการณ์ของเรา และด้วยความรักความเมตตา เราจะยอมรับซึ่งกันและกัน แล้วเราจะรู้ว่า ไม่มีความแตกต่างระหว่างเรากับอีกหลายคน พลังงานมีแค่หนึ่งเดียว แค่แหล่งเดียว พวกเจ้ากินซะสิ
พระพุทธเจ้า